มาดูเครื่องมือสำคัญตัวต่อไปนะครับในการจัดการเนื้อหานะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำในตอนนี้นะครับก็คือในส่วนของเรื่องของการจัดการ link นะครับ การจัดการ link ตัวนี้ก็คือวิธีการเพิ่ม link เข้าไปในเนื้อหานะครับ เช่นเราต้องการให้ link แล้วก็เปิดเนื้อหาต่างๆออกมานะครับ เราต้องทำที่ไหนนะครับ ก็คือวิธีการก็คือง่ายมากนะครับ เราก็เช่นเราบอกว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่นี่นะครับ แล้วเราต้องการทำ link จากตัวนี้ไปที่ ยู อาร์ แอล อื่น นะครับ ไปที่เว็บไซต์หน้าอื่นนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้ามาก่อน จากนั้นเอาเมาส์คลุมนะครับ จากนั้นกดปุ่ม แทรกแก้ไข link นะครับ กดเสร็จปุ๊บเขาจะให้ใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ เราก็ สมมุติว่าเราจะให้ link ไปที่ตัวนี้นะครับ เราก็เอาที่อยู่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้มาใส่นะครับ เมื่อเอามาใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำหนดค่านะครับว่าต้องการให้เปิดอยู่ในหน้านี้ หรือต้องการให้เปิด เป็นหน้าใหม่นะครับ หรือให้เปิดเป็น pop up อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่เลือกนะครับ ผมแนะนำเป็น New Window ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเปิดออกจากเว็บไซต์เรานะครับ ก็กดตกลง นะครับ เราก็จะได้ link ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เมื่อเราคลิก link ตัวนี้ก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เราลองบันทึกดูก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือเมื่อที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราเลื่อนมาเห็นไหมครับ จะมี link ปรากฏขึ้นบริเวณนี้นะครับ เพื่อให้เราดูนะครับ เมื่อเรากดปุ๊บก็จะมีการเปิด หน้าเว็บไซต์ขึ้นมาตามที่เราระบุไว้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำ link นะครับ ภายในเว็บไซต์ของเรานะครับ